สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์โอออนจิราโตโยต้าสุรินทร์วันนี้โอจะมาพูดนะคะ หรือว่าพามาดูนะคะยาริสนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นยาริส5ประตูนะคะยาริสพรี่เมียมสีเทานมนะคะ หรือว่าสี Cement Grey นั่นเองนะคะคันนี้นะคะก็จะราคานะคะอยู่ที่ 691,000 บาทนะคะ ซึ่งสีเทานมเนี่ยจะเพิ่มนะคะ 7,000 บาท แล้วก็หลังคาดำนะคะ เพิ่มมาอีก 5,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าจะเป็นด้านหน้าไฟ LED นะคะโปรเจคเตอร์ให้ความสว่างที่มีการออกแบบที่สวยงามนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สีเทาดำนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวรองท็อปนะคะ มาพร้อมกับ กล้องมองรอบคันเลยนะคะ นี่ และมีระบบนะคะที่ช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วยนะคะ แล้วเรามาดูนะคะล้อนะคะล้อจะมีขนาดนะคะ 15 นิ้วนะคะ เป็นการออกแบบสี two-tone นะคะ มีความสวยงามและทันสมัยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นโทนสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ มีความกว้างและก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะ คันนี้ก็มีระบบ Blind Spot Monitor นะคะ ซึ่งเป็นระบบที่เตือนสัญญาณมุมอับนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีเสียบสายชาร์จนะคะ2ที่นะคะ นี่ให้ความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามากๆเลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นหลังคาสีดำนะคะทำให้โฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะมีความกว้างนะคะ และสามารถนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถาดแบ่งโซนนะคะ และเบาะด้านในนะคะ สามารถพับ 60-40 ได้นะคะ มันต้องดึงตรงนี้ โอเค ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รุ่นนี้สามารถสอบถามนะคะ โอได้โดยตรงนะคะ คันนี้จะเป็นยาริสพรี่เมียมนะคะตอนนี้สวัสดีค่ะ